ครับสวัสดีครับ นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 10นะครับเดือนธันวาคมพ.ศ. 2500นะครับ65นะครับตอนนี้เรามาส่งมอบผานหัวหมูหรือผานไถกลบตอซังข้าวนะครับ ของบริษัทพรเจริญช่างคิด ตอนนี้กำลังให้ลูกค้าได้ทดลอง ใช้งานดูนะครับ หลังจากที่แนะนำเบื้องต้นไปนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด3หัวนะครับใช้กับรถ47 แรงของคูโบต้านะครับ ตอนนี้เรามาส่งมอบอยู่ที่ อำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับลูกค้าได้ ไปดูงานแล้วก็ศึกษาใน YouTube นะครับก็เลย สั่งจองนะครับเนื่องจาก หลังเก็บเกี่ยว ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมกับการไถกลบตอซังข้าวนะครับ กับลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะครับ ชื่อบ้านนี้ นะครับอยู่ที่ หลัง สถานีรถไฟ นะครับ ครับเป็นชื่อบ้านหนองเหล็กนะครับ ตำบลสร้างปีนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะครับอยากจะแวะมาชมมาสอบถามคนที่ใช้งานจริงนะครับหรืออยากจะมาดูขณะที่เขาใช้งาน ก็ขอเชิญแวะมาดูสอบถาม รายละเอียดกันได้เนาะ ครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงระยะ เหมาะสมนะครับสำหรับการไถกลบตอซังข้าวเนื่องจาก เศษฟางข้าวนะครับ บางรายเขาก็ เก็บเพื่อจะเอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับตอนนี้ ฟางราคาดีมากเลย นะครับ หลังจากเก็บฟางเสร็จก็ช่วงระยะ การไถกลบตอซังข้าวนะครับ อัดฟางเก็บฟางเสร็จนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับต้องการที่จะไถกลบเลยไม่ต้องอัด ฟางออกก็ได้นะครับ ก็สามารถไถกลบได้นะครับ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้อยากจะมาแวะชมหรือ อยากจะโทรติดต่อสอบถามนะครับ โรงงานตั้งอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีนะครับ สอบถามพูดคุยกันก่อนนะครับ รถ แทรกเตอร์ของท่านเป็นรุ่นไหน เหมาะสมกับรุ่นกี่หัว นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเก็บงานอยู่นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้าไปนะครับโรงงานตั้งอยู่อำเภอพระพุทธบาทครับจังหวัดสระบุรีนะครับมีสินค้า อุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อสูงเครื่องหยอดข้าวเครื่องหว่านข้าวหว่านปุ๋ยนะครับเครื่องยกร่องปลูกข้าวโพด เครื่องยกร่องปลูกมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อุปกรณ์หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝาน สับต่างๆนะครับ ติดต่อสอบถามเข้าไปครับ เดี๋ยวจะ มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ